อีกต้อหนึ่งที่ใกล้ตัวเรามากๆนะคะ ที่หลายๆท่านเนี่ยเสี่ยงที่จะเป็นโดยไม่รู้ตัวนะคะ ก็คือต้อลมกับต้อเนื้อ คนสมัยก่อนเนี่ยเขาเชื่อว่าลมเนี่ยเป็นตัวพาของโรค เขาถึงได้เรียกว่าต้อลมนะคะ แล้วลมพัดอะไรมา พัดกรรม พัดเวรพัดกรรมเข้ามานะคะ เข้ามาที่ตาปุ๊บ ตาก็เลยเป็นต้อลมอ่ะยิ่งถ้าใครกรรมหนักนะคะ กรรมเยอะ ทำเวรทำกรรมเยอะเนี่ย ไอ้ต้อลมที่เริ่มเป็นจากเยื่อบุตาขาวเนาะ มันก็จะค่อยๆลามเข้าสู่ตาดำ อันนี้ก็คือกรรมกำลังทำงานนะคะ ยิ่งถ้าใครฝืนตัดออกเนี่ย มันจะยิ่งทำให้เวรกรรมที่มีเนี่ยไม่หมดไปสักทีนะคะ กรรมก็จะยิ่งหนักเข้าไปอีก หรือหลายๆพื้นที่ก็จะเชื่อว่ามันคือเนื้อเยื่อที่ขึ้นผิดที่ผิดตำแหน่ง ต้องเอาออกด้วยไฟนะคะ ก็จะใช้ไฟหรือว่าสมุนไพรที่มีฤทธิ์แรงๆเนี่ยช่วยในการเอาน้องออก แน่นอนว่าพอมันเป็นเรื่องของเวรกรรมนะคะ การรักษามีอะไรบ้าง ร่ายมนต์ ทำพิธี ใช้น้ำมนต์นะคะ หยดและหยอด พรมบาง ใช้น้ำสมุนไพร หรือใช้สมุนไพรที่มีฤทธิ์แรงๆ ที่เชื่อว่ามีฤทธิ์ร้อนนะคะ ตำๆๆแล้วโปะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยแน่นอนว่าทำให้ตาติดเชื้อนะคะ หนักกว่าเป็นต้อลมต้อเนื้ออีก รวมไปถึงการจี้ต้อนะคะ หรือว่าถอนต้อด้วยมือ เขาจะใช้เหล็กแท่งเหล็กนะคะ หลอมไฟให้มันร้อนๆแดงๆเลย แล้วเขาก็เอามาจี้บริเวณที่เป็น เป็นต้อลมนะคะ เพื่อให้เนื้อมันยุบตัว สิ่งที่ได้ก็คือเป็นแผลนะคะ เป็นแผลถาวรเลย ยิ่งถ้าแผลแห้งเนี่ยเสี่ยงตาบอดได้เลยนะคะ ซึ่งการรักษาแบบนี้เนี่ยในปัจจุบันในประเทศไทยเรายังมีอยู่นะคะ ในชนบทที่มีหมอเป่าหมอที่รับรักษาต้อด้วยเหล็กนะคะ ก็ยังมีอยู่เหมือนกันเคสมาโรงพยาบาลด้วยเยื่อบุตาไหม้นะคะ
หลายๆ
ใช้น้ำมะนาวหยอดตาเพื่อล้างลมล้างเวรล้างกรรมเนี่ย ตาติดเชื้อทั้งนั้นนะคะ ที่เข้าโรงพยาบาลเนาะ
เออแล้วต้อเนื้อต้อลมเกิดจากอะไรนะคะต้อเนื้อต้อลมที่เกิดจากดวงตานะคะเยื่อดวงตาของเราเนี่ยมันไม่ได้แข็งแรงเหมือนเยื่อผิวหนังร่างกายเราเนาะเพราะฉะนั้นพอมันเจอ ยู วี นะคะเยอะๆแรงๆเจอลมเจอฝุ่นเนี่ยมันก็จะเสื่อมได้ง่ายนะคะพอมันมีการเสื่อมของตัวเนื้อเยื่อเนี่ย ร่างกายก็จะฉลาดในการซ่อมแซมนะคะแต่มันเกิดการซ่อมแซมแบบผิดปกตินะคะเนื่องจากมันเจอของเสียเยอะเนาะโดนกระตุ้นจาก ยู วี เจอฝุ่นเจอลมมันก็เลยสร้างแบบเป็นตุ่มนูนขึ้นมานะคะเกิดจากการสะสมของเสียเหล่านี้ในตัวเนื้อเยื่อนะคะมันก็เลยจะขึ้นมาด้านข้าง แบบนี้ซึ่งต้อลมสามารถพัฒนาไปเป็นต้อเนื้อได้หมายความว่าถ้าเราเริ่มมีต้อลมแล้วยังไม่ได้รักษาไม่ได้ป้องกันนะคะยังไม่ได้หาแว่นกันแดดมาใส่ยังต้องเจอ ยู วี เยอะๆเจอลมเยอะๆเจอฝุ่นเยอะๆเนี่ยร่างกายมันก็จะสร้างเนื้อเยื่อขึ้นมาเรื่อยๆค่ะไอ้ไอ้ความผิดปกติตรงนี้ที่สร้างขึ้นมาสร้างเยอะขึ้นเยอะขึ้นมันก็จะนูนแล้วก็ลามเข้าสู่ตาดำเขาเรียกว่าต้อเนื้อนะคะ
ต้องบอกก่อนว่าต้อเนื้อกับต้อลมเนี่ยไม่ใช่โรคที่อันตรายร้ายแรงนะคะ ถ้าเป็นเนี่ยปัจจุบันเราสามารถไปลอกต้อได้ แต่ถ้าไม่อยากเป็นนะคะ ไม่อยากเป็นต้อ วิธีหลีกเลี่ยงก็คือหลักๆเลยคือ ยู วี นะคะ ฝุ่น ลมโกรก งดปัจจัยเสี่ยง อาทิเช่นบุหรี่แอลกอฮอล์ สิ่งเหล่านี้ที่จะกระตุ้นให้